M3 Bradley เป็นรถถังลาดตระเวนในกองทัพสหรัฐอเมริกา มาโผล่อยู่ใน map War Tycoon บอกเลยนะโคตรโหดท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักซึ่งมี 3 ประเภทนะท่านผู้ชม อย่างที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเป็นกระสุนระเบิดที่มีความลั่นระดับปานกลาง แต่ยิงเป็นระเบิด damage โคตรรุนแรง กระสุนประเภทที่ 2 ก็คือกระสุนปืนกลนะท่านผู้ชม ซึ่งยิงโคตรรัวนะแต่เป็นกระสุนธรรมดานะ กระสุนต่อมานะท่านผู้ชมนะเป็น missile นะท่านผู้ชม ซึ่งบอกเลยเป็น missile ที่สามารถล็อกเป้าได้นะท่านผู้ชมนะ ในทางบก แต่ทางอากาศล็อกไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค แล้วก็มีความเร็วที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะท่านผู้ชม โอเค ก่อนจะไปรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูความโหดกันเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีวัยรุ่นสงครามบ่อน้ำมันที่ชื่นชอบรถถังกันทุกคน วันนี้ผมจะพามาเล่นรถถังที่เพิ่งทำภารกิจเสร็จ ผมทำเสร็จแล้ว และผมก็ไม่ได้ทำให้ดู <laughs> แต่ผมจะมาบอกว่าภารกิจที่จะได้รถถังคันนี้มามันทำยังไง มันก็บอกอยู่ต่อหน้านะท่านผู้ชมนะ มันบอกให้เราไปทำลายรถถังโดยใช้ปืน เจวลินหรือปืน RPG ก่อนที่เราจะได้ปืนเจวลินมานั้น เราต้องไปทำภารกิจเขาเรียกว่าอะไร เอาปืน RPG ไปพังรถถังให้ครบ 25 คัน แล้วเราก็จะได้ปืนเจวลินมา ประมาณนี้นะ แล้วปืน RPG มันอยู่ไหนพี่ ปืน RPG มันอยู่ไหน ผมไม่เจอ อันนี้ผมพูดไว้เผื่อมีมือใหม่ไง ปืน RPG จะอยู่ตรงโซนอันไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ปืนเจวลินเว้ย ปืนเจวลินนี่ไม่สามารถยิงบุคคลได้ ยิงได้แต่ยานพาหนะที่อยู่ทางบก และไม่สามารถยิงยานพาหนะบนท้องฟ้าได้ อย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ยิงไม่ได้ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมไม่ได้เป็นอุปสรรคให้ท่านผู้ชมมาตรงที่ rocket ตรงนี้ ตู้ของเรานั่นเอง สมมติว่าเราจะ add ปืน RPG มาใส่ใช่ไหมผมจะเอาแทน FAMAS นี่ กดเครื่องหมายบวกไป แล้วท่านผู้ชมก็เลื่อนหา RPG นะท่านผู้ชม นี่ผมเลื่อนมาผมก็เจอเห็นไหม RPG แล้วก็กดบวกเข้าไปRPG ก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่ RPG เป็นไง ลายอะไรก็ไม่รู้ผมซื้อ skin มาท่านผู้ชม <laughs> ให้เราเอาปืนอันนี้ก็ได้ไปยิงรถถังนะท่านผู้ชม นี่ แต่ RPG ไม่สามารถล็อกเป้าได้นะ ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตารถถังว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เสียเวลามานานละ ผมจะพาเอาไปสู้รบกับคนใน map โอ้โห ตั้งแต่ผมเปลี่ยนทรงผมใหม่นี่ โอ้โห ทรงผมแบบทะลุ <laughs> มาท่านผู้ชมเราจะมาเล่นรถถังอันนี้กันนะท่านผู้ชมนี่ก็คือคันนี้ อ้าว มันล็อกอะมันล็อกไม่นะ นี่ไงท่านผู้ชมเราต้องมาซื้อนี่ก่อน รถถังมีชื่อว่า M3 Bradley Bradley เหรอ Bradley หรือเปล่า Bradley เหรอ นี่ไงนี่ไง M3 Bradley ถ้าเราจะเล่นมันเราต้องใช้ ชิ้นส่วน เฮ้ย ใช้ชิ้นส่วนรถถังนี่ อย่างละชิ้นเองนะผู้ชมประหยัดได้นะนี่ว้าวจะชอบเหลือเกิน โคตรเท่เลย โอ้โหความสามารถพิเศษมันมี missile ล็อกเป้าเครื่องบินได้ด้วยเหรอท่านผู้ชม2นัดเหรออันนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยเราก็สามารถกด shift เพื่อเปลี่ยนมุมมองยิงเป็นมุมมองแบบนี้ได้โอ้ไม่ฉันชอบเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ตกน้ำตกน้ำอย่าตกบอกเลยเรื่องสมรรถภาพรถในเกมนี้นะผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในเกม Roblox ที่เป็นเกมสู้รบกันนะท่านผู้ชมนะเป็นยานพาหนะที่บังคับโคตรดีเฮ้ยรถถังนั้นมันคันใหญ่หรือป้ายมันเล็กวะท่านผู้ชมมันจะรอดป้ายนี้ได้หรือเปล่านี่มันคันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่นะมันจะชนป้ายไหมโอ้โหไม่ชนเราจะไปสู้กับใครเอ่ย โอเคนะใครอยากได้ก็จะประมาณนั้นท่านผู้ชมเอาปืน RPG หรือเจวลินก็ได้ไปยิงรถยิงยานพาหนะนะ ยิงรถไม่ใช่ยิงรถถังดิ กระสุนอันแรกจะเป็นกระสุนระเบิดความลั่นระดับค่อนข้างต่ำแต่เป็นกระสุนระเบิดอย่างที่สองจะเป็นปืนกลไม่ใช่กระสุนระเบิด ค่อนข้างรัว damage ก็น่าจะไม่ค่อยแรงมาก อย่างต่อมาก็คือ missile ล็อกเป้า นี่ยิงเล่นไปเลย กด Q เพื่อหายตัว แล้วก็กด shift เพื่อเปลี่ยนมุมมองยิงประมาณนั้น ขณะที่เราเปลี่ยนมุมมองยิงเราก็สามารถ เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนประเภทกระสุนได้ เป็นไง โคตรโหดไหนเอามาเปิดประเด็นดิ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป แต่ missile ที่ล็อกเป้าได้ท่านผู้ชมเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรยิงธรรมดาก็ได้นะ นี่แบบยิงธรรมดาเงี้ยไม่ต้องไปยิงเครื่องบินไม่ต้องไปสอยเครื่องบินอะไรประมาณนั้น ใช้ยิงอะไรก็ได้เฮ้ยรถถังมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไม่มันจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ทำไมมันยิง safe zone ชาวบ้านเขาไม่แตกเลยวะ เอ้ยแล้วใครเขายิงกันอยู่ไหนวะท่านผู้ชมนะน่าสนใจจังเลย ฉันจะออกรบเหลือเกิน โอ้โหขี้เกียจเดินทางไปจุดศูนย์กลางมากท่านผู้ชมจุดศูนย์กลางก็คือในเมืองนะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ทะเลทรายซาฮารา เราระวังงูพิษนะท่านผู้ชมงูหางกระดิ่งอาจจะฉกเราตายได้ไม่มีนะพูดเล่นอย่าเชื่อผม <laughs> จะบอกพี่ผมไม่เห็นงูเลย ไม่มีนะเราเล่นนะ เราจะไปสะพานหรือเราจะไปอุโมงค์ดีผมจะไปสะพานแล้วกัน ทางที่ปลอดภัยที่สุดก็คือทางที่ปลอดภัยที่สุดแนวไหนวะ ไม่นะท่านผู้ชมโอ้ไม่โอ้ไม่ กระสุนที่สองนี่ผมแนะนำเอาไว้ยิงคนนะท่านผู้ชม กระสุนแรกเอาไว้ยิงยานพาหนะก็ได้แต่ยิงคนก็ได้ก็แล้วแต่นี่ผมแนะนำประมาณนั้น รู้สึกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอคนเจอคนโอ้ไม่ โอ้ไม่ผมเจอคนท่านผู้ชมรถถังมันก็พลิ้วเลยวะแต่ก็พลิ้วอยู่นะเขาไปไหนอ่ะเขาขี่รถไปไหนอ่ะโหเมื่อกี้โดนสวนแต่ผมไม่แน่ใจว่า missile มันล็อกเป้าเครื่องบินหรือเปล่าวะผม พูดไปให้ฟัง ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะนี่ก็ต้องขออภัยนะผมยังไม่ได้ลองเองเลยเฮ้ยใครสั่งเครื่องบินอะไรมานั่นด้านนั้นน่ะ มันล็อกเป้าเครื่องบินปะวะไม่น่าล็อกนะโอ้โห ATV คันเมื่อกี้น่าจะหายไป ในกลีบเมฆแล้วท่านผู้ชมไม่ตามละ รู้สึกว่ามันเงียบมากเลยในเมือง ในเกมก็มีคนเต็มเซิร์ฟนะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ค่อยออกรบกันเลย ผู้พัฒนาเขาใส่มาซะใหญ่เลยแผนที่ ประเด็นคือคนก็ไม่ค่อยออกรบกันด้วยถ้าเห็นแผนที่ใหญ่ๆแบบ เผื่อมีใครมาขโมยน้ำมันหรือเปล่าด้านนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร อู้เสียง A10 อันตรายมากท่านผู้ชม อุ้ย ได้1คิวด้วยให้ตายเถอะ ฉันเริ่มจะกลัวแล้วสิ เฮ้ยเครื่องบินอยู่ไหนเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหนนะ แต่มันก็เป็นพื้นที่ที่ เหมาะแก่การทำสงคราม คนไปไหนหมดวะ <laughs> อุ้ยท่านผู้ชม A10 มาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันมาบ่อยเกินไปแล้วเนี่ยน่ากลัวจังวะ เพราะว่ายานพาหนะทางอากาศมันจะได้เปรียบนะท่านผู้ชมในแมปนี้ ยิงยิง ยิงพังประตูชาวบ้านท่านผู้ชมไม่คนไปไหนหมดวะ ยัดเข้าไปยิงยัดเข้าไป พังแล้วฮ่าฮ่า ท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจอรถด้านนี้ด้านขวามือ เขากำลังมุ่งหน้าไปไหนไม่รู้ แต่ผมจะตามเฮ้ยท่านผู้ชมผมเจออะไรเนี่ยเพนเซีย S1 เพนเซีย เพนเซีย ทำไมแกกระตุกเพนเซีย ยิง ยิง ให้มันน่าจะล็อกเป้ารถหรือเปล่า เฮ้ยเราได้เปรียบนะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้แล้วผมจะมาไต่อะไรมาเนี่ยแบบนี้เอา ทันปะเนี่ยท่านผู้ชม ยิงยิงยิง ยิงยิงแตกเรียบร้อย <laughs> เพนเซียเพนเซียแต่ ยิงยิงคอปเตอร์ยิงคอปเตอร์ ยิงยิงยิง ฉันไม่กลัวกันแล้วล็อกเป้าไหมเนี่ย ให้มันล็อกเป้าเปล่าวะให้มันล็อกเป้าเครื่องบินไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันตามนะเหมือนจะตามนะท่านผู้ชม เฮ้ยเอาดิเอาดิโหดโหดโหด มันพลิ้วระดับปานกลางนะท่านผู้ชมนะ โอ้ไม่โอ้ไม่ มันล็อกเป้าเรานะท่านผู้ชม นี่นี่นี่เอาดิ เอาดิยิงยิงยิง ไม่แน่ใจว่าล็อกเป้าหรือเปล่ายิงยิงคอปเตอร์แล้วไงไม่กลัวไม่กลัว เฮ้ยเฮ้ย แต่เราระวังห้ามตกน้ำมันบินไปไหนละ หายเข้ากลีบเมฆ อ้าวน่าจะตกแล้วหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ท่านผู้ชมคนคนคนอ้าวตกแล้ว เฮ้ยมันโดนเพนเซียสอยหรือเปล่า เฮ้ยรถอะไรรถนั้น ยิงยิง เอ้ยโอ้ยแต่ผมจะไม่รอดท่านผู้ชม ไม่ โอ้โหไม่รอดเจวลิน ปืนเจวลินใส่ผมท่านผู้ชมพวกนี้เดี๋ยวเจอกัน <laughs> โอ้โหผมต้องข้ามฟากไปนู่นเลยท่านผู้ชมเว้ยโอ้ไม่ผมต้องข้ามฟากมานี่เลยนะ ผมถึงจะสู้กับพวกนั้นได้มันอยู่ฐานทัพอะไรผมจำไม่ได้ปะ น่าจะโซนสีน้ำเงินสีฟ้าหรือเปล่าวะ เออน่าจะด้านนี้หรือเปล่า ไม่นะ บอกเลยพวกแกจะไม่รอด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันพร้อมจะตะบันหน้าหาแก อยู่ไหนวะเมื่อกี้นี่ดูโดนปืนอะไรไม่รู้ อยู่ไหนวะไม่มั่นใจว่ามันอยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ยเจอ ยิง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  ยิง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  โอ้โหบังหินบังเฉยๆเฮ้ยแต่มันจอดอยู่นี่นะผู้ชม ยิงยิงนี่เรียบร้อย <laughs> ทำไมมันมาเสียหลักอยู่นี่วะงงมากเหมือนกันเออผมก็งงทำไมเขามาเสียหลักได้วะเขาตื่นเต้นเลยบอกเขากลัวเราเงี้ย <laughs> เราอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นเฮ้ยมีคนยึดจุดศูนย์กลางมาตอนนี้แต่เราจะไม่สนใจภารกิจของเราคือมาปราบผู้คนผมโดนเจวลินอยู่ฝั่งไหนวะเมื่อกี้วะฐานนี้หรือเปล่าที่ยิงผมยิงเข้าไปไม่รู้จำไม่ได้ แต่ผมไม่ถนัดมุมมองนี้เลยนะท่านผู้ชมมันแคบไปเว้ยอ้าวมีฐานทัพออกด้านขวามือโอ้แล้วฉันมาติดบั๊กอะไรเนี่ยแบบนี้นี่ ดันไป ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเป็นยานพาหนะที่บังคับโคตรดี
เป็นยานพาหนะที่บังคับโคตรดี
บ้ากระมังผมได้กลับมาเอารถถังใหม่เลยติดอะไรไปติดตรงสะพานนิดเดียวเนี่ยนะมันถึงกับเคลื่อนที่ไม่ได้เลยเหรอ ร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ไม่นะ โอเคด้านนี้จะเป็นฐานทัพอัลฟาหรือเปล่าว่าสีแดง เท่าที่ผมจำได้นะอัลฟาหรือเปล่า มีใครอยู่ฐานทัพหรือเปล่าฮัลโหลเรามาเยี่ยมแล้ว เรามาเยี่ยมนายแล้วเอ้ยผมว่าน่าจะมีคนหรือเปล่าเขาอยู่ในนั้นหรือเปล่า ยิงทักทายเข้าไป ไม่มี <laughs> รถถังจะวิ่งความเร็วอยู่ประมาณ 40-50 หรือเปล่า เออ ให้แต่พื้นที่แถวนี้ทำไมว่างวะ ไม่มีใครอยู่เลยนะเว้ยท่านผู้ชมเว้ย แต่ด้านนู้นมีคนอยู่อะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อ้าวอันนั้นไม่ใช่ฐานทัพคนเอ้ามันออกแล้วเหรอเมื่อกี้ผมเห็นฐานทัพอยู่นะ เอ้ยออกไปไหนหมดนะวัยรุ่นสงคราม ปล่อยให้พื้นที่แถวนี้มันโล่งเลยเฮ้ยมีคอปเตอร์ ยิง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  โดนปะเนี่ยไม่โดน เขาจะไปทำอะไรอ่ะเขาจะไปขโมยน้ำมันหรือเปล่า เฮ้ยเขาจะจอดขโมยน้ำมันนี่หว่าท่านผู้ชม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป นี่ได้หนึ่งคิวได้คิวเฉย <laughs> แบบไกลเลย แต่ missile มันเหมือนมันล็อกเป้าแปลกๆว่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้หนึ่งคิว แล้วใครบังอาจมาใส่ผมเขายิงผมอยู่ไหนปืนเจวลินแน่เลยท่านผู้ชม ใช่ไหม ใช่หรือมั่ว ชัวร์หรือไม่ ด้านนั้นเปล่า เกาะนะ นี่ตรงเกาะนี่ใช่ไหมใช่ไหม เหมือนจะเห็นแวบๆใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหปืนเจวลินระยะไกลเลย อยู่แท่นน้ำมันนะผู้ชมผมเข้าใจผิดผมนึกว่าเขายิงผมอยู่เกาะเมื่อกี้นี่ แต่คอปเตอร์เขายังรอดอีกเหรอ ยิงโดนปะเนี่ย อ้าวไม่โดน ไอ้ขนน้ำมันไปไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้ไม่ฉันติดตรงนี้อีกแล้ว เฮ้ยเขาน่าจะไปฐานอัลฟาท่านผู้ชมวะ เราต้องตามเข้าไป ใช่ปะ แน่มาอัลฟาแน่ๆเลย เฮ้ยจะเอาถังน้ำมันไปเก็บแล้วเนี่ย ล็อกยิง ยิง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  ยิงต่อต้านต่อต้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ ไปไหนไปไหน แกจะไม่รอดพวกแกจะไม่รอดเฮ้ยแต่ตรงนี้เดี๋ยวเขาขี่รถลงน้ำหรือเปล่าวะ ยิงยิง ยิงเข้าไปยิงยิงยิงโหน่าจะยากแต่คันเมื่อกี้ขี่ลงน้ำนะท่านผู้ชมเขาขโมยน้ำมันมาได้แล้วท่านผู้ชม แต่เขายังไม่เติม มีคนอยู่นี่แน่เลย ยังไงมีคนท่านผู้ชมไม่ยิงยิงยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ เขาเจวลินมาใส่ผมเลยนี่วะ ยิง เฮ้ยสไนระเบิดโอ้โห ยิงยิง เฮ้ยทำไมเขาบินกระตุกอย่างวะยิงยิง เอาบินกระตุกมากท่านผู้ชม เอาดิยิงยิงยิง ยิง ว่าบินไปนู่นแล้วไม่ทันละ เฮ้ยแต่เขาจะบินใหม่วะ จะบินไปไหนวะนะ เอา บินคว่ำไปนู่นโอ้ยิง เลือดสาดเลือดสาดเลือดสาด ยิง เฮ้ยผมโดนอะไรเอ้ยผมโดนรถถังนะผู้ชมไม่ แกมายิงฉันได้ไงเนี่ย โอ้ไม่จะจอเลยเหรอ ยังงี้เลยเหรอ เอบลัมนะผู้ชม โดนเอบลัมแบบจ่อๆเลยมันถึกมากเลย อะไรอะด้านนั้นยิง ยิง ไอ้เขาไม่เป็นไรเลยเหรอยิง ยิง ไอ้ละใครนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งมาชนฉันแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวแนวไหนเนี่ยเฮ้ย อะไรแบบนี้ก็มีเหรอท่านผู้ชม เอ้าอะไรวะ ยิงยิงยิง ผมงงมาก เมื่อกี้รถซ้อนผมเฉยเฮ้ยอันนั้นอะไรนะรถอะไรรถอะไร ยิงยิงยิงโอ้โหเขาใส่ผมทีเดียว รถถังเมาส์ท่านผู้ชมรถถังเมาส์คันเมื่อกี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะเว้ยแต่มันก็ damage แรงนะอันนี้ผมไปทดสอบมาเล่นๆมาแล้วแต่ผมยังไม่เคย รีวิวประมาณนั้น เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรจากไหน ใครยิงอะไรจากไหน เมื่อกี้นี่มันได้ยินแบบ เฮ้ยแต่ผมจะเจอรถด้านหน้านะท่านผู้ชมผมจะเจอ ไปไหนเอ้ยอ้าวไปนู่นละ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า ในเกมมันจะมืดๆหน่อย มันจะอยู่ฐานทัพตรงนี้หรือเปล่า ยังไงผมว่าแล้วผมเจอจริงๆยิงเข้าไป ยิง นี่เรียบร้อย <laughs> ไม่เหลือซากบอกเลย รถถังพี่มันแรงแต่ผมชอบ missile มันนะท่านผู้ชมไป แต่ไม่รู้ว่ามันล็อกเป้าเครื่องบินหรือเปล่ารู้สึกว่าเวลามันล็อกเป้ามันไม่ได้ล็อกนะ แบบมันเหมือนไม่ล็อกอะแต่ missile มันบินไปนะเฮ้ยเฮ้ยรถถังใครวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยูใช้ขี่ตกน้ำเลยเหรอนายตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ นายหิวกระหายเราขนาดนั้นเลยเหรอ นายกระโดดมาแบบนั้นเลย <laughs> เปลืองชิ้นส่วนมาก <laughs> ใช้ชิ้นส่วนไม่คุ้มค่าเลยเอา เฮ้ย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 อะไรนั่น เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เราโดนโจมตีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปืนอะไรวะ ใจเย็นใจเย็นผมหนีละ น่าจะไม่ใช่ปืนรถถังนะผู้ชมยิงมาแบบนั้น มันไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาแน่นอนถ้ามาแบบนั้น โอ้ไม่โอ้ไม่หลบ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  แล้วน่าจะพ้นละ โอ้ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอาวุธอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมตั้งหลักอยู่ท่านผู้ชม ไม่นะ เฮ้ยทำไมอาวุธมันโหดโอ้ยไม่สะพานขาดสะพานขาด นี่มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยมันเป็นอาวุธอะไรวะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ สะพานนึงก็ขาดเลยเว้ย เอา missile ตามไปมันตามปะเนี่ย น่าจะไม่ตาม มาดิน่าจะอาปาเช่หรือเปล่า AH64 หรือเปล่า เอ้มันเหมือนอาวุธอะไรวะทำไมมันยิงมันรัวขนาดนั้นเลยเหรอ มันทำให้ผมโคตรกลัวแล้วผมอยากรู้ว่าปั๊มน้ำมันนี่มันซ่อมรถยังไง บอกว่าซ่อม อ๋อเราขี่เข้ามาเลือดเราก็เพิ่มเลยท่านผู้ชมเว้ย อ๋อผมเพิ่งรู้นะเนี่ยดูดิ นี่ไง เหมือนเรามาซ่อมรถอะไรประมาณนั้น เออว่าได้นะ โอเคเราไปรบกันต่อเรา โอ้โห ด้านนี้ ไม่มีใครเลย <laughs> โคตรกลัวระแวงมากท่านผู้ชมอาวุธมันโหดมากเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะแบบนี้มันสะพานขาดด้วยเหรอ ผมไม่เคยไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่ามันจะทำมาสะพานขาด เกือบผมข้ามไปแล้วเมื่อกี้ถ้าผมข้ามไปนะผมน่าจะไม่รอดนะ แต่เขาไม่มาสู้ต่อเฉยเขาขี่หนี อาปาเช่เมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยด้านนั้นทำอะไรกันน่ะ ทางอัลฟาท่านผู้ชม สงครามเหมือนจะเงียบแต่ก็ไม่เงียบ มีคนก่อขึ้นตลอดเวลา นี่ไงรถถังรถถัง ยิง โอ้ไม่ เอาดิยิง ยิง ยิงยิง ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ไม่ยั้งบอกเลยไม่ยั้ง ไอ้ท่านผู้ชมมันมีพวกมันมีพวกไม่มันมีพวก <laughs> โอ้ ตอนนี้ผมก็ไม่รอดละ เหมือนอัลฟามันจะมีสองคนไว้ท่านผู้ชมเว้ยอีกคนหนึ่งแบบโอ้โหมีทั้งปืนสไนระเบิดมีทั้งปืนโดนโดนโดน หวังว่าจะไม่มีเพื่อน หวังว่าแกจะไม่มีเพื่อน เพื่อนแกอยู่ไหนเอ้ยเอาดิมันอยู่ในหมอกท่านผู้ชมอยู่ในหมอกฉันก็มีหมอกเหมือนกับแกแหละ <laughs> เอ้ยเขาอยู่ในหมอกท่านผู้ชมเนี่ยเขามีเพื่อนเขามีเพื่อนผมยิงเพื่อนก่อนแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะโอ้ไม่โอ้ไม่โอ้เขาใส่ผมไม่ยั้งเลยโอ้ไม่ท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยมีสองคน <laughs> ในมันไส้มีสองคนเนอะ คนนี้ใช่ป่ะนี่ที่ชอบยิงปืนสไนระเบิด มีสองคนเหรอ เฮ้ยทำไมมันถึกอย่างไว้ตัวเนี้ย นี่มันไส้ ไหนอีกคนนึงอยู่ไหนไอ้คนขับรถถังอะอยู่ไหนมานี่ โอ้โหมันคูณดาวอยู่ท่านผู้ชมไม่นะมันคูณดาวอยู่ผมยิงไม่ได้ ผมใส่หมดแม็กเลยเมื่อกี้มันไส้ไว้นอกเรื่องแป๊บหนึ่งมาสองแล้วแอค <laughs> เอ้ยไม่ไทเกอร์ก็มาเหรอใจเย็นไทเกอร์โอ้โหผมจะโดนรถถังสอยปะเนี่ย ไหนคูณดาวเสร็จก่อนไอ้น้องบอกเลย ยิงไม่ยั้งอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เขาช่วยผมปะนี่อ่ะ เฮลิคอปเตอร์ ยิงรถถังรถถัง ยิงยัดเข้าไปท่านผู้ชม ผมใส่ไม่ยั้งแต่ไม่โดนสักนัด เอ้าขี่คอปเตอร์ชนกันให้ตายเลยพระเจ้า มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้สำหรับรถถังแบรดลีย์เรานะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโหดนะท่านผู้ชมแต่บางทีบางจังหวะมันอาจจะสู้ เอบลัมไม่ได้นะอันนี้เท่าที่ผมพูดนะ เอบลัมมันยิงแรงนะแต่อาวุธมันไม่ได้เยอะเท่าเรานะท่านผู้ชมแต่เรามี missile แต่รู้สึกว่า missile มันก็มันล็อกได้แต่เขาเรียกว่าอะไรทางบกประมาณนั้นหรือเปล่าก็ถือว่าดีถ้าใครอยากได้ก็รีบมาทำภารกิจเอาไม่ต้องรีบก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าภารกิจมันไม่หมดเขตนะโอเคก็ถือว่าเป็นรถถังที่ดีคันหนึ่งมีอาวุธเยอะประมาณนั้นแล้วก็พลิ้วด้วยวิ่งเร็วโอเคแล้วก็ผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยถ้าใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นกันได้ นะ มาทำภารกิจเอาจัดไป